เกิดอะไรขึ้น ซีรีส์เรื่องดังประกาศเปลี่ยนตัว จ้าวลู่ซือหวังเฮ่อตี้ไม่ได้คู่กันแล้ว ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงคืนสิงหาคมที่ผ่านมาข่าวซีรีส์เรื่องใหม่ของนางเอกสาวจ้าวลู่ซือ ก็ทำแฟนคลับหลายคนพากันแตกตื่น เพราะลือกันว่าเธอนั้นเตรียมประกบคู่กับพระเอกสุดฮอตอย่าง หวังเฮ่อตีเว็บไซต์ดังของจีนได้บอกใบ้ทั้งคู่จะเล่นเรื่องเซี่ยง เอส เอช ไอ ซูเซียนแชงเซียนยูชื่อแปลไทยว่า วาสนาของปลาเค็ม แต่แล้วล่าสุดวันนี้ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ตอนนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวรักแสดงแล้ว เดิมทีจะเป็นจ้าวลู่ซือกับหวังเฮ่อตี แต่ตอนนี้ได้วางตัวเฉินเฟยอี้เอาไว้ ส่วนนางเอกวางตัวไว้สองคนคืออูจิ่นเหยียนกับจีจิ้งอี ซีรีส์เรื่องดังกล่าวคาดว่าจะเปิดกล้องในเดือนพฤศจิกายนนี้ เอาเป็นว่ามารอลุ้นต่อไปว่าจะลงตัวที่พระนางคนไหนเป็นที่แน่นอน